ชิ้นแรกที่ Rush จะออกนะ เดี๋ยวต้องลองมาดูกัน ก็เป็น
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้
โอ
โห
้
สวยมาก
ว้าว
ว่าต้นเกมเอาดิ สองอาทิตย์แล้วนะ ที่ข้ายืนอยู่ตรงนี้ ข้าเพชรตะวันผู้เป็นหนึ่งในยุทธภพนี้ แต่ตอนนี้ข้าช่างเหงาเหลือเกิน นี่แถวนี้ไม่มีใครเลยเนี่ย เล่นคนเดียวมันเหงาดิ ยันยินยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ เฮ้ย นายชนะอีกแล้วว่ะนายอ่อนให้เรานี่โห ไม่ได้หรอกน้อง พี่เล่นอย่างนี้พี่ต้องเป็นหนึ่งในยุทธภพโหพี่ แต่ผมอ่ะก็อยากชนะพี่ เฮ้ย เหงาอ่ะ พาผมไปเข้าโรงพยาบาลบ้างนะ ขอเพื่อนสักคนหนึ่งครับเทพเจ้า ท่าน Murad ครับ ผมขอเพื่อนสักคนหนึ่งนะฮะ ถ้าผมได้เนี่ย ผมจะขายท่านคนซื้อเยอะเลย Murad จ๋า โอ้ Murad เหรอเนี่ย ใช่ พูดไทยได้ไหม ไม่ได้ อังกฤษอ่ะ ไม่ได้ เกาหลีอ่ะ เกาหลีได้ชมเรื่องชมไม่ชมชมไม่ว่า
아, 저, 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 저,
我怎么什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 么
아, 저, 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 저.
我怎么怎么有我有有，咕咕咕咕咕咕咕，ก็โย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 แนะนำตัวหน่อยครับ
Los EVOS Esports ครับ
ก่อนจะคุยกันไม่รู้เรื่อง เล่นเกมไหมไป ไปไหมไป one two three ปึ๊บ เอาละ เดี๋ยวเรามาดู skin ก่อนนะครับ skin Murad this one
ว้าว
ว้าว
สุปังบุรี
ปังปุริเย่ใครสอนเนี่ย ว้าว
โอ้
beautiful
ใช่ very low โอ้
very หล่อมากเลย
โอ
โอ้คำใหม่คำใหม่
้
อันนี้นะครับ ชื่อ skin ว่า Celestial Space Bender หล่อมากครับ ใครที่เป็นสาวกของแบบ skin ที่ออกมาหล่อๆ อะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง skin ที่น่าจะต้องจับตามอง ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับ บ่ายสอง เจอกันแน่นอน เดี๋ยวเราจะมาดู rune พลังแฝง item and skill of Murad กัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ โอเค ฮ่าฮ่าเราเริ่มสนิทกันมากขึ้นแล้วนะ <laughs> We will start with skill
브라 스킬 네 번을 치면은 이제 궁극기를 사용할 수 있고 네 대를 치는 순간 추가의 공격력을 물리 공격력을 얻을 수 있습니다.
อือฮึ ก็จะเป็น skill ชื่อ Lift นะครับ เป็นการโจมตีปกติ โอเค ต่อเลย <laughs> skill หนึ่งชื่อว่า Throne of Time
일 번 스킬은 이제 두 번 사용할 수 있는데 이제 첫 번째 사용했던 곳으로 이제 두 번을 사용하면 돌아가 고 그리고 이제 움직이는 동안 데미 지를 줄 수 있습니다.
อือฮึ อืม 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 อืม
그리고 이제 축축 이렇게 두 번
โอเค อ่า โอเค ชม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 จุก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 
아,좀, 좀 뭐.
โอเค
아.
โอเค
스킬 투 어, 스킬을 씹을 수도 있고 그리고 이제 추가로 이제 원 안에 이제 바깥으로 나가면은 이제 추 가의 데미지를 주고 방어 력을 깎습니다.
โอเค อืม อ่า อ่า
Ultimate는 어, 이제 무라드의 이제 꽃이라고 불리는 건데 이 제 아까 전에 말했 물리 공격을 이제 normal 공격을 네 번 치면은 궁극기를 사용할 수 있고 이걸로도 이제 스킬을 어, 무시할 수 있습니다.
อ่า โอเค โอเค อ่า อ๋อ ก็คือเก็บ stack ให้ครบ แล้วก็ ulti มันก็จะมา แล้วก็ใช้ ulti มันจุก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  mega kill The next is rune.
Rune, okay.
Ah, okay. Which rune that you wanna shoot?
I I want critical, nine damage and six split on claw
แล้วก็ Dragon Claw สิบ
six.
เมตรครับ ก็จะเน้นในเรื่องของความเร็วการโจมตีเจาะเกราะนิดหน่อย แล้วก็ความแรงการโจมตี ไปที่ไอเทมกันต่อ
Assassin very important Soul Reaver.
Soul Reaver ก็เป็นดาบที่ Assassin ต้องออกอยู่แล้ว แรงอันนี้ตายแน่นอน
And boots is up to people. I like war boots,
War Boot
but this boots also. 저는 이제 기사 신발을 좋아하지만
อือฮึ
이제 성기사 신발도 선호하는 편인데
อืม
이제 상대방의 씨씨가 많을 때는 성기사 신발을 가고
อ่ะฮะ
그리고 이제 상대방의 씨씨가 없을 때는 이제 기사 신발을 가고 있습니다.
อ่าโอเค โอเค
어, 그리고 이제 이거는 이제 강철의 창이라고 하는 건데 최근에 이제 파괴의 창이 nerf를 당했어요.
อือฮึ
그리 고 이게 이제 제피스나 이제 무 라드나 이런 친구들이 이제 궁극기가 이제 여러 번 쓰는 스킬이 있어가지고 강창이 잘 어울려서 요즘은 이걸 가고 있습니다.
โอเค อือฮึ อืม
그리고 이제 이 거는 이제 권능, 권 능인데 이제 무라드가 이제 한타 한타가
นะฮะ อ่า อืม อืม
중요하고 이제 공속이 되게 중요하다 보니까 잘 어울리는 아이템이라고 볼 수 있고요.
อ่า โอ้
이제 여기서는 이제 아이템이 나누는데 이제 혼마를 가도 되고 이제 재앙을 가도 되는데 이제 저는 이제 데미지가 올라가는 걸 좋아하기 때문에 이제 재앙을 선호하는 편입니다.
อืม อืม อืม
그리고 마지막으로 이제 이거는 부활의 갑옷을 가도 되고 혼마를 가도 되는데 이제 보통으로 이제 부활의 갑옷을 가지만 이제 딜, 이제 상대방이 탱커가 많을 경우를 생각해가지고 이제 혼마의 검을 넣었습니다.
อืม อืม จะสังเกตนะครับว่าการออกของของ Rush เนี่ย จะเน้นความแรงของการโจมตีเป็นหลักเลยนะครับ ก็เรียกว่าตายแน่นอนนะฮะถ้าโดน ulti โอเค and the last one we go to
발랑팽.
พลังแฝงครับผมว้าว
I like two type 발랑팽.
ก็คือ endless cycle
Second 발랑팽 is this.
อืม
Now Murad nerf and weak damage, so this can help more damage.
อืม อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมครับ
Bye.
โอเค let's go. So the enemy, what do you think is the difficult?
Don't like? Uh, I think maybe Peina Enzo.
Pena and
Enzo.
Enzo. โอเคทำไมครับ
ซี ซี many.
อ๋อ มี ซี ซี เยอะ เล่น support โอ้
오.
เมื่อกี้มันจ้ำนะ กระโดด
ใช่
อื ม
have have sword?
โอ้
오.
มู
오.
มูหลายจิงโจ้เนี่ยกระโดดจังเลย
오, very สวย
สวยมาก
ใช่ ว้าว
นี่
โอ้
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 เป็นไงครับผม skill สองเป็นวงมีดาบขึ้นอย่างนี้
โอ้โห
โอ้โห ตอนนี้ต้องฟาร์มหนักๆแล้ว
โอ
เฮ้ยมาช่วยฟาร์ม
้
มาช่วยฟาร์ม
โอ้
he he help you to he help you farm.
โอ้ very kind.
Very good, very good.
โอ้ 어
อ้าว
two, three, four. โอ้ย 어 니네 어 니네.
โอเค
오케이. 어, 오 ไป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 เอ็นจูเอ็นจูเอ็นจูอ่ะตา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 โอ้โอ้ไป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 อ่ะนี่เน่นี่เน่นี่เน่นี่นี่เน่นี่เน
ไปไปเฮ้ย เอนโซ โต นี่เนี่ยฟัน โอ่้ย
โอ้ยไม่ตาย
โอ้ลิตเติ้ล
โอ้โอเคโอเคโอ้ยโอ้ยแล้วจะแล้วจะอ๋อนี่เน่โอเคเอาไปไปถอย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 โอเคสวยโอ้
แรดแรดแรด โอ้ย
very good โอ้ยไม่สวยไม่สวยโอ้แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ เก็บ stack ก่อนเก็บ stack
หนึ่งสองสามสี่
สองสาม เอ้า
อ่ะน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 ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยถอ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 ยอุ้ย
โอ้ย หลงพุ่มหลงพุ่ม
ไอ
วับกลับบ้านให้ดูกันนี่โอ้ยยังเป็น
โอ้
mountain เป็นภูเขานะแล้วก็นี่ขี่
โอ
มัน้ขี่ตัวอะไรอะเมื่อกี้ขี่ได้ขี่ดาบปะเออขี่ดาบ อืม
โอ
โอ้
้โอเคไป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 สู้ๆทีมสู้
เอาตรงนะรัดเมื่อเช้ารัดกินอะไรมา What you eat more in the morning so you very แบบ
เออ
energy อ่ะ full energy โอ้ <laughs> ไม่แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ดูรัดในการแข่งโปรลีกอ่ะจะรู้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ดุมากเล่นดุทั้งในเกมทั้งนอกเกมเออ
อันนี้อัน
เอาเหรอแรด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 เออ
อันนี้อันนี้นี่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 โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยโอ้กามาริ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 
โอ้ยเอนโซเอนโซเอนโซ เออ
กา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 มาริ
กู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  ทำไมต้องทำเสียงตามด้วยอ่ะ
โอ้ย โอ้สวยว้าว
โอ้ ย ว้าว
มาดิ
Let's kill him เออมาดีคริับ
มาด มังกือมังกือ
มังกือมังกือ
มังกือ
มังกือ
โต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 
ตูตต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 นี่จะเห็นนะครับว่าฟาร์มมังกรไวมาก Abyssal Dragon นี่คือเมื่อกี้นับได้ไม่เกินสามวิตายนะฮะ
พุ่งไปพุ่งไป
พุ่งไป
หนึ่งสอง สาม สี่พุ่งไป
พุ่งไป
พุ่งไปจริงๆ
จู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 จ
โอู้
again again อืม
โห อือหือพุ่งไปพุ่งไป
พุ่งไปเอาดิเอาดิเอาดิ
อ่ะนี่ นี่อันนี้ โอ้
โอ้
โอ้อันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยอันนี้อ่ะโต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 ไปไป้ไปไปไปโอเค
เอาดิ โอ โอ้หนีไวมากเล้ยโอ้โหเหมือน
โอ โอ้ไม่มีสกิล
โอ้ลิกเตอร์โอ้โห
โอ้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 
โอ้โห โอ้โหลิกเตอร์
โอ้โอ้
โอ้ ย
pretty girl โอ้สวย
โอ้ไม่รอดอย่างนี้ไม่รอดไม่รอด
โอ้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 โห
โอ้โห จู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 โอ้โห โอ้โห
โอ้โหปะตาย
ป้อมแล้วตอนนี้
โอ้โห หนึ่งสองสาม
รัดเอารัดเอา
ปั๊บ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 
โอ้ ย ultimate ไปนี่ฮะ
ไม่มิสไม่โอ้ please อ่ะ
เออนี่เอ้าโอ้โหแหลมแบบนี้โอ้โหเข้ากลางวงแบบนี้
เอ้ย โอ้ you wanna die? โอ้ you wanna you wanna
แบบนี้โอ้ยเดี๋ยวจะ
die? โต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 
โอ้โห โอ้ย double kill ไป
โอ้โอ้เพนอ่ะปะปะโอ้โห
double kill ไปเอ อโอ้โหเข้าแบบนี้จะรู้ว่านรกไม่ใช่แค่ชื่อน้ำพริกนะฮะโอ้โห สุดยอดรัด เก่งมาก
ปังมาก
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 ไม่นี้ไม่จำเป็นนะเอามาละมาละ
อ่ะตตตตตตต
เอาขอจังหวะนี้ก่อนขอจังหวะนี้ก่อนเข้าไหม
โอ้โห หนึ่งสอง
สอง
สาม
โอ้
โอ้โห 어, you, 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 you wanna die?
อยู่มัน โอ้ ย
오, one, a two, a three.
อาทีโอ้โหโอ้ยอยู่มัน ตาย
어, 아, you, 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 you wanna die? Oh my die. 아, 또, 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 또. 어, 어, 어,
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
어, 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 어.
โอ้โห นี่ไม่ได้กลัวบ้านเลยโอ้โหโอ้
아, 또, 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 또.
โอ้โหเก็บเพน่าเพน่าอื
어,
ม
오이,
อุ้ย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 โอ
오이,
้
오이, 토이, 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 토이. 아, you, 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 아, you wanna die?
ดูมันตาย
I see this, I D C.
เห็นอยู่นะในความ
아, 또, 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 또.
โอ้โห โอ้
오, 어, 오이,오이, 오이, 마 리.
โอ้ยอุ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 ้ย
오이, 어.
โอ้โห
아, you, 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 you.
โอ้โห
어. 어,
โอ้โหโอ้โห
어, 어, 어,
โอ้โห
어, 어, 오이.
triple ไหม triple kill ไหม
어, 잘. 또, 또. 오이, 마이, 마이,
ถอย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 
아, 또, 어, 오이, 오, 어, 또, 또, 아, 또, 아, 또.
โอ้โหเลือดแค่นี้ไม่กลับบ้านด้วยเป็นไง
오 케이, fini, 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 fini.
โอเค จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
어.
Good job เก่งมากนะ
เก่งมากๆเอ้ย
เก่งมากๆว้าว นี่ทำสถิติไม่ตายเลยสักครั้งโหแน่นอน้นี่
โอ
เอ็ม วี พี แน่นอนครับผม สิบสาม kill ไม่ตายเลย แล้วก็ assist ไป เก้า ของก็ออกตามนี้ damage เยอะที่สุด สี่สิบเก้าจุดเก้า โซเป็น Pro League นะครับผม โอเค Rush before we go ฝากช่องทางหน่อยครับ
If you want to see me, Facebook Rush Gaming,
ไอ จี Instagram
Rush Rushadan,
โอเค
<laughs> and my team is EVOS, EVOS Thailand,
EVOS Esport
EVOS Esports.
EVOS Esport ฝากติดตาม EVOS Esport ด้วย แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Rush ด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่ารักมาก อย่าลืมนะครับ skin Murad วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะครับ บ่ายสอง Celestial Space Bender นะครับ ไปเจอกันได้ บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่คุณควรจะต้องมีครับ ส่วนจะเป็น skin ไหน ตัวละครตัวใดนะครับ ตัวต่อไปก็รอติดตามนะครับ เล่นอย่างโปร New Gen เจอกันครับผมคลิปหน้า
เย้ <laughs>